สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรง กับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ แฮร์ริสเลือกผู้ว่ารัฐมินนิโซตาทิมวอลซ์ร่วมลงชิงเก้าอี้รองประธานาธิบดีสหรัฐ อิสราเอลเดินหน้าโจมตีเลบานอนขณะที่เฮซบอลลาห์ขู่แก้แค้นครั้งใหญ่ เกาหลีเหนือมั่นใจสหรัฐกำลังพยายามจัดตั้งนาโต้เวอร์ชั่นเอเชีย และจันแจ่มหยิบทองแดงกลับบ้านหลังพ่ายนักมวยแอลจีเรียเคลิฟ ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงานมินอ่องหล่ายออกทีวีแจงกรณีทหารทิ้งที่มั่นพร้อมลั่นมีหนอนบ่อนไส้ ส่งท้ายวันนี้นะครับนักกีฬาโอลิมปิกร่วมเดินเวทีสวนแชมเปี้ยนฉลองโมเมนต์แห่งชัยชนะ ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ข่าวการเมืองข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับคุณรัตพล
ครับ
รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสซึ่งเป็นว่าที่ตัวแทนพรรคเดโมแครตในการลงชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีสหรัฐปลายปีนี้ก็ตัดสินใจเลือกทิมวอลซ์ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาเป็นคู่หูลงสนามเลือกตั้งใหญ่นะครับที่จะเป็นการเผชิญหน้ากับอดีตรองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และเจดีแวนซ์จากรัฐโอไฮโอ
Let's do this together. Would you be my running mate and let's get this thing on the road?
I would be honored, Madam Vice President.
The joy that you're bringing back to the country, the enthusiasm that's out there, it'll be a privilege to take this with you across the country.
Well, let me tell you, I have just the utmost respect for you.
ครับ ในวิดีโอนะฮะคามาลาแฮร์ริสก็
I have thoroughly enjoyed our work
โทรศัพท์หาทิมวอลส์นะครับแล้วก็
country.
บอกว่าเธอเลือกวอลส์ให้ลงชิงในตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับเธอก่อนที่แฮร์ริสจะโพสต์ข้อความทางแพลตฟอร์ม X ยืนยันการตัดสินใจครั้งนี้นะครับโดยบอกว่าเธอภูมิใจที่จะประกาศว่าได้ขอให้ทิมวอลส์มาเป็นผู้ร่วมลงสมัครรับเลือกตั้งคู่กัน การประกาศยืนยันการเลือกคู่หูเลือกตั้งของแฮร์ริสมีออกมาก่อนกิจกรรมหาเสียงที่รัฐเพนซิลเวเนียในช่วงเย็นวันอังคารที่จะนำเสนอตัวแทนพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 5 พฤศจิกายนให้กับผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับโดยตอนนี้ทั้งคู่ก็เดินทางไปถึงเพนซิลเวเนียแล้วก็เริ่มการปราศัยหาเสียงแล้ววอลซ์วัย 60 ปีซึ่งเป็นอดีตครูและทหารผ่านศึกในฐานะอดีตสมาชิกกองกำลังสำรองของสหรัฐ เริ่มต้นเส้นทางการเมืองด้วยการรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐมินนิโซตาที่มีพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากอยู่ในปี 2006 และทำหน้าที่ดังกล่าวเป็นเวลา 12 ปี ก่อนที่จะชนะการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าการรัฐในปี 2018 นะครับจุดยืนของวอลซ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือการผลักดันนโยบายก้าวหน้าต่างๆที่มีทั้งโครงการอาหารกลางวันฟรีในโรงเรียนการตั้งเป้าหมายจัดการกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศลดภาษีสำหรับชนชั้นกลางอนุญาตให้ลูกจ้างรัฐมินนิโซตาลาพักร้อนโดยยังได้รับค่าจ้างอยู่รวมทั้งสนับสนุนสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์ของผู้หญิง แต่ก็เคยสนับสนุนแนวคิดของกลุ่มอนุรักษ์นิยมบางอย่างในสมัยเป็นสสของรัฐนะครับเช่นการปกป้องภาคการเกษตรและสิทธิการถือครองปืนเป็นต้นหลังจากนี้ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีทั้งสองพรรคก็จะเริ่มเดินสายหาเสียงตามรัฐต่างๆนะครับเพื่อชิงเสียงสนับสนุนจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งโดยรายงานข่าวระบุว่าแฮร์ริสจะไปที่รัฐวิสคอนซินมิชิแกนแอริโซนาและเนวาดานะครับ หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาในวันอังคารนะครับทรัมป์ก็ออกมาย้ำว่าวอลซ์นั้นจะเป็นรองประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์โดยอ้างว่าผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาผู้นี้จะจุดไฟเผาเงินหลายล้านล้านดอลลาร์และจะเปิดชายแดนให้กับพวกอาชญากรอีกด้วยนะครับคุณรัฐพล
ครับและตามมาด้วยข่าวตะวันออกกลางกันนะครับกองทัพอิสราเอลนั้นเดินหน้าโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ทางภาคใต้ของเลบานอนในวันอังคารและสังหารเป้าหมายไป4รายนะครับตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเลบานอนขณะที่กลุ่มติดอาวุธดังกล่าวขู่ว่าจะทำการโจมตีหนักขึ้นใส่อิสราเอลในไม่ช้านะครับกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่เขตนาบาดีเยทางของเลบานอนและพุ่งเป้าไปที่นักรบของกลุ่มเฮซบอลลาห์ขณะที่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงบอกกับรอยเตอร์สว่า2ใน4คนที่ถูกสังหารนั้นเป็นนักรบของเฮซบอลลาห์ยังไม่ได้รับการประกาศรายละเอียดในเรื่องนี้ออกมานะครับ การต่อสู้ข้ามแดนระหว่างสองฝ่ายที่เดินหน้ารุนแรงขึ้นท่ามกลางสงครามอิสราเอลฮามาสนั้นทำให้ประชาคมโลกต้องเร่งทำการต่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งในตะวันออกกลางครั้งนี้ที่ตึงเครียดขึ้นอย่างชัดเจนหลังการลอบสังหารผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสในกรุงเตหะรานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งทั้งอิหร่านและฮามาสต่างโทษกันว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลนะครับโจเซฟ บอเรลผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของสหภาพยุโรปกล่าวในวันอังคารว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ใกล้เข้าสู่ภาวะสงครามที่ไม่มีใครจะรู้ว่ารุนแรงเพียงใด เขาบอกด้วยว่าเราต่างต้องการป้องกันมหันตภัยครั้งใหม่และหนทางข้างหน้าที่ส่วนใหญ่เห็นด้วยก็คือการหยุดยิงในกาซานะครับขณะเดียวกันกลุ่มเฮซบอลลาห์เตือนว่าการตอบโต้เพื่อแก้แค้นที่อิสราเอลสังหารผู้บัญชาการระดับสูงของตนในสัปดาห์ที่แล้วที่ทุกฝ่ายจับตารอดูอยู่นั้นจะเกิดขึ้นในที่สุดหลังส่งโดรนฝูงหนึ่งเข้าโจมตีที่ตั้งทางทหาร2จุดทางเหนือของอิสราเอลและต่อพาหนะของกองทัพอิสราเอลอีกจุดหนึ่งในวันอังคารนะครับ กองทัพอิสราเอลรายงานว่าสามารถตรวจจับฝูงโดรนดังกล่าวที่บินข้ามออกจากเลบานอนได้และมีการยิงสกัดได้1ลำโดยเจ้าหน้าที่การแพทย์เปิดเผยว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ7คนและหนึ่งในนั้นมีอาการสาหัสทางนี้กองทัพอิสราเอลระบุว่าการสืบสวนชั้นต้นชี้ว่าการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนั้นมีสาเหตุมาจากโดรนที่ถูกยิงตกลงมาแล้วก็พาดเป้าสู่พื้นดินทำให้พลเรือนนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับเพนตากอนออกแถลงการในวันจันทร์ที่ระบุว่ารัฐมนตรีกลาโหมลอยออสตินของสหรัฐและรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟกาลันได้ร่วมหารือกันถึงประเด็นการสนับสนุนของสหรัฐต่อเรื่องความมั่นคงของอิสราเอลในช่วงที่มีภัยคุกคามจากอิหร่านและกลุ่มตัวแทนต่างๆนะครับโฆษกของเพนตากอนเปิดเผยว่ารัฐมนตรีทั้งสองคนเห็นพ้องต้องกันว่าการโจมตีโดยกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านสนับสนุนเข้าใส่กองกำลังสหรัฐที่ตั้งอยู่ในตะวันตกของอิรักนั้นถือเป็นการยกระดับอันตรายและแสดงให้เห็นถึงบทบาทในการสั่นคลอนเสถียรภาพของอิหร่านในภูมิภาคนี้ครับ
ครับขยับไปทางเอเชียใต้บ้างนะครับ อินเดียสั่งยกระดับการเฝ้าระวังตามแนวพรมแดนติดกับบังกลาเทศนะครับ หลังจากที่มีการโค่นอำนาจรัฐบาลนายกรัฐมนตรีชีคฮาซินา ขณะที่คาเลดาเซียอดีตนายกรัฐมนตรีและคู่แข่งคนสำคัญของฮาซินาก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระจากการคุมขังภายในบ้านพักเป็นเวลาหลายปีนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินเดียสุพรหมนยำชัยสังกละแจ้งต่อที่ประชุมรัฐสภาว่าอดีตผู้นำอินเดียที่เพิ่งลี้ภัยออกนอกประเทศนั้นได้มาพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลีแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันจันทร์หลังจากได้รับคำขอเดินทางเข้าประเทศจากทั้งตัวเธอและทางการบังกลาเทศเพื่อให้นำเครื่องบินเข้าไปในอินเดียนั่นเอง ฮาซินานั้นเป็นหนึ่งในพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดของอินเดียนะครับและการถูกขับออกจากอำนาจอย่างปัจจุบันทันด่วนก็กลายมาเป็นความท้าทายครั้งใหม่สำหรับกรุงนิวเดลีที่เฝ้าเสริมสร้างความสัมพันธ์กับบังกลาเทศมาโดยตลอด 15 ปีที่เธอดำรงตำแหน่งผู้นำรัฐมนตรีชัยสังกละเปิดเผยว่าอินเดียได้ติดต่อไปยังกองทัพบังกลาเทศที่ยึดอำนาจการปกครองประเทศหลังฮาซินาประกาศลาออกนะครับพร้อมแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานภาพความเป็นอยู่ของคนชนกลุ่มน้อยในบังกลาเทศที่มีรายงานข่าวว่าถูกบุกโจมตีหลายแห่งแต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนออกมานะครับ บรรดานักการทูตยุโรปในบังกลาเทศแสดงความกังวล เช่นชาลส์ไวลี่ทูตของสหภาพยุโรปประจำบังกลาเทศโพสต์ข้อความทาง X บอกว่าผู้นำคณะทูต EU มีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับรายงานต่างๆเรื่องการโจมตีเข้าใส่ศาสนสถานหลายแห่งและสมาชิกของกลุ่มศาสนาชาติพันธุ์และชนกลุ่มน้อยอื่นๆนะครับ นอกจากนั้นก็มีรายงานว่าประธานาธิบดีบังกลาเทศได้สั่งยุบสภาในวันอังคารเปิดทางให้มีการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวโดยกลุ่มนักศึกษาที่เป็นผู้นำการลุกฮือขับไล่ฮาซินาต้องการให้มูฮัมหมัดยูนุสผู้ได้รับรางวัลโนเบลและผู้ริเริ่มบุกเบิกโครงการไมโครไฟแนนซ์ให้มาเป็นผู้นำรัฐบาลชั่วคราวนะครับ ตัวยูนุสเองเวลานี้อยู่ที่กรุงปารีสนะครับโดยเขาบอกว่าการลาออกของฮาซินานั้นเป็นวันประกาศอิสรภาพครั้งที่2ของประเทศ ยูนุสให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ NDTV ของอินเดียบอกว่าบังกลาเทศได้กำจัดรัฐบาลที่มีความเป็นเผด็จการอย่างมากไปได้แล้วนะครับและว่าเป้าหมายสูงสุดเพื่อให้ได้เสรีภาพก็คือการนำประชาธิปไตยในบังกลาเทศกลับคืนมานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับโฆษกพรรคชาตินิยมบังกลาเทศที่เป็นฝ่ายค้านยืนยันในวันอังคารว่าคาเลดาเซียอดีตนายกรัฐมนตรีวัย 78 ปีที่ถูกพิพากษาว่ามีความผิดในข้อหาคอร์รัปชันต้องโทษจำคุกเป็นเวลา 17 ปีเมื่อปี 2018 นั้นได้รับอิสระแล้วในตอนนี้นะครับแต่ก็มีปัญหาสุขภาพย่ำแย่และต้องนั่งรถเข็นเพราะอาการป่วยจากโรครูมาตอยด์นั่นเองทั้งนี้เซียและฮาซิน่าต้องบอกว่าเป็นนักการเมืองหญิง2คนของบังกลาเทศที่ขับเคี่ยวกันอย่างหนักมาตลอดนะครับและก็เป็นผู้ที่กำหนดทิศทางการเมืองของประเทศของในช่วงที่คริสตทศวรรษที่ 1990 เป็นต้นมานะครับ บังกลาเทศนะฮะขยับไปที่เมียนมาซึ่งอยู่ติดกันเลยนะครับคุณรัตพล
ครับ
ปลายเดือนที่แล้วทั้งฝั่งรัฐบาลทหารเมียนมาและทางฝั่ง กลุ่มชาติพันธุ์นะฮะก็ออกมาอ้างว่าสามารถยึดเมืองล่าเสี้ยวและกองบัญชาการทหารในรัฐฉานไว้ได้สำเร็จนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันหลายวัน ล่าสุดพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็ได้แถลงออกโทรทัศน์นะครับระบุว่ามีทหารบางส่วนผละที่มั่นของตนจริงและยังบอกด้วยว่า ซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกนะครับว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุดในสงครามครั้งนี้คุณรัตพลอ่อนสนิทเชิญครับสำหรับรายงาน
လိုနေတဲ့ပြည်သူများဘေးအန္တရာယ်ကင်းရှင်းရေးကိုဦးစားပေးစဉ်းစားပြီးဆုတ်ခွာခဲ့ရတာလည်းရှိပါတယ်။ဒါကို MNDAA TNLA
ครับมินอองไลน์กล่าวเพียงกว้างๆว่าเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงบางรายนั้นต้องออกจากพื้นที่ในรัฐฉานเพราะความสำคัญ
သောင်းကျန်း သူပူးပေါင်းအဖွဲ့ တွေနဲ့ နောက်ွယ်ကနေ အားပေး အားမြှောက် ပြုနေတဲ့
ของประชาชนเรื่องความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญอันดับแรกนะครับการทิ้งที่มั่นในเมืองล่าเสี้ยวของหน่วยบัญชาการทางตะวันออกเฉียงเหนือของกองทัพเมียนมาเป็นการเสียพื้นที่ครั้งใหญ่ที่สุดในการถอยร่นของฝ่ายรัฐบาลช่วงนี้ ขณะที่กลุ่มนักรบติดอาวุธ ชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มนั้นร่วมกันเป็นพันธมิตรสู้กับรัฐบาลทหารของมินอองไลน์ในสงครามกลางเมืองของเมียนมานะครับ นายพลอาวุโสผู้นี้ใช้เวลาแถลงออกโทรทัศน์เป็นเวลา 25 นาที ซึ่งมีช่วงหนึ่งพูดถึงการนำยุทโธปกรณ์ที่ฝ่ายกลุ่มติดอาวุธใช้เข้ามาผ่านชายแดนไทยและเมียนมา
ခိုင်းစေတဲ့နိုင်ငံများရဲ့အလိုကျမြန်မာပြည်သူလူထုစိတ်မချမ်းမသာဖြစ်အောင်အင်အားလျော့လာအောင်ဝါဒဖြန့်ချိတာတွေလုပ်ဆောင်နေပါတယ်။
ครับจากนั้นเขาก็ได้กล่าวโจมตีฝ่ายตรงข้ามทั้งกองทัพชาติพันธุ์ต่อต้านรัฐบาล
ကျွန်တော် တို့အနေနဲ့ လက်နက်ကိုင် ပဋိပက္ခ ကို နိုင်ငံရေးအရမ ဖြေရှင်းဘဲ အကြမ်းဖက် တိုက်ခိုက်မှုနဲ့ အသက်ရှင်နေ မှုတွေကို
และหนอนบ่อนไส้ภายในและภายนอกที่ทำงานร่วมกันเพื่อปล่อยข่าวโฆษณาชวนเชื่อทำให้คนเสียขวัญนะครับ
ယဉ်ကျေးတဲ့
มินอองไลน์กล่าวว่าการตั้งตนเป็นผู้นำของแนวกลุ่มนักรบกำลังเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในบรรดาแกนนำกลุ่มติดอาวุธและว่าประชาชนนั้นจะเผชิญกับการถูกสังหารอย่างไม่เป็นธรรมและผิดกฎหมายและต้องอยู่กับระบบเศรษฐกิจที่อาศัยรายได้จากการพนันและการขนถ่ายยาเสพติดนะครับเขาบอกว่ากองทัพรัฐบาลนั้นจะยังคงเดินหน้าใช้มาตรการเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปสำนักข่าว AP รายงานว่าการเสียเมืองล่าเสี้ยวก่อให้เกิดคำถามว่ารัฐบาลเมียนมานั้นอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องล้มเลิกความพยายามรักษาพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทหรือไม่เพื่อว่าจะได้สามารถรวมศูนย์การปกป้องประเทศนั้นอยู่ในตอนกลางความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุดของสงครามครั้งนี้ นักวิเคราะห์ผู้นี้กล่าวว่า การไม่มีอำนาจในล่าเสี้ยวนั้นจะทำให้ยากลำบากยิ่งขึ้นต่อรัฐบาลในการรักษาฐานที่มั่นท้ายๆในพื้นที่ สำนักข่าว AP รายงานด้วยนะครับว่าความไม่พอใจที่ประชาชนมีต่อมินออนไลน์นั้นอาจจะเพิ่มมากขึ้นจากการเสียพื้นที่ในล่าเซียวหลังจากที่เขาก่อรัฐประหารเมื่อกว่า3ปีก่อนเพื่อล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของอ่องซานซูจี นักวิเคราะห์ไมเคิลกล่าวนะครับว่าดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้น้อยลงเรื่อยๆที่กองทัพจะเดินหน้าต่อไปโดยที่มีมินอองไลน์เป็นหัวหน้าต่อไป ทั้งนี้เมืองล่าเซียวนั้นอยู่ห่างจากชายแดนทางใต้ของจีนราว110กิโลเมตรและเป็นพื้นที่ที่ถูกรุกหนักโดยกองกำลังแนวร่วมประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาชื่อย่อก็คือ MNDAA นะครับในวันอังคารสถานทูตจีนในเมียนมาก็ขอร้องให้ประชาชนของตนในล่าเซียวและส่วนอื่นๆของรัฐฉานใช้ความระมัดระวังมากขึ้นและให้อยู่ห่างจากพื้นที่ความขัดแย้งหรือไม่ก็กลับประเทศจีนไปเลยครับ ครับคุณสมบัติ
ครับ ครับผมขอบคุณครับคุณรัตพลฮะ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยนะครับเรายังมีรายงานข่าวอีกหลายเรื่องหลายประเด็นด้วยกันเดี๋ยวรับฟังในช่วงต่อไปครับ กลับไปต่อกันที่เกาหลีเหนือนะครับเกาหลีเหนือบอกว่าการที่เยอรมนีเข้าร่วมกองกำลังเฝ้าระวังชายแดนของสหประชาชาติที่สหรัฐเป็นผู้ผลักดันให้มาดูแลพื้นที่คาบสมุทรเกาหลีนั้นจะทำให้ระดับความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นนะครับพร้อมกล่าวหาสหรัฐด้วยว่าพยายามจัดตั้งนาโต้เวอร์ชันเอเชียนะครับตามรายงานของรอยเตอร์สเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเยอรมนีซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐกลายเป็นสมาชิกใหม่ของกองบัญชาการ UN ที่จะทำหน้าที่ตรวจตราพรมแดนที่มีการป้องกันภัยแน่นหนาระหว่างสองเกาหลีและก็จะช่วยปกป้องเกาหลีใต้ในยามสงครามด้วย โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเหนือระบุในแถลงการที่ตีพิมพ์ออกมาแล้วก็มีเนื้อความว่าสหรัฐกำลังพยายามปลุกชีพหน้าที่ของกองบัญชาการ UN ที่น่าจะสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ศตวรรษก่อน นี่คือความพยายามเปลี่ยนกองบัญชาการ UN ให้กลายเป็นนาโต้แห่งที่2ในเวอร์ชันเอเชีย ทางการเกาหลีเหนือกล่าวด้วยว่าการที่เยอรมนีเข้ามามีส่วนร่วมกับแผนงานนี้จะยิ่งทำให้ซ้ำเติมในสถานการณ์ทางทหารและการเมืองบนคาบสมุทรเกาหลีและทั่วภูมิภาคให้เลวร้ายลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับพร้อมกับเสริมว่าเยอรมนีจะต้องรับผิดชอบอย่างเต็มตัวต่อผลลัพธ์ที่จะตามมานะครับคุณณัฐพลครับ
ครับตามมาด้วยข่าวเศรษฐกิจเลยละกันนะครับผู้ชม
ครับ
หุ้นของอเมริกานะที่ลงหนักอย่างรุนแรงแดงเถือกนะครับเมื่อวันจันทร์ปรากฏว่าวันอังคารเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับถือเป็นการ rebound และเจ้าหน้าที่ด้านนโยบายของเฟดหรือว่าระบบธนาคารกลางสหรัฐก็ออกมาผ่อนคลายความกังวลของนักลงทุนนะบอกปัดแนวคิดที่ว่าตัวเลขการจ้างงานที่ไม่ได้เป็นไปตามคาดนั้นหมายถึงเศรษฐกิจสหรัฐนั้นกำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอยก็คือบอกปัดความคิดนี้ไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเฟดยืนยันว่าต้องลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าสู่ภาวะถดถอยและความวุ่นวายในตลาดหุ้นที่อาจจะเกิดขึ้นนะโพลของบรรดานักวิเคราะห์ชี้นะครับว่านักลงทุนนั้นคาดการณ์ว่ามีโอกาสราว
อืม ครับ
75% ที่เฟดจะลดดอกเบี้ย 0.50% ในการประชุมในเดือนกันยายนซึ่งเป็นครั้งต่อไปนะครับ
ครับ
และมีโอกาสเพียง 25% ที่จะลดแค่ 0.25% อ้างอิงจากรายงานของ Fed Watch ของ CME Group นะครับ นักวิเคราะห์แห่งบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุน Cherry Lane Investment Rick Meckler นะครับให้ความเห็นว่านักลงทุนนั้นกลับ 24 สิงหาคมนี้ครับ
ครับเราคาดว่าจะลดแน่แต่ว่าจะลดเท่าไหร่นะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยไปดูตลาดหุ้นนะฮะที่บอกว่าเพิ่มขึ้นนะครับก็คือทางดาวโจนส์เนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้น
ครับ
294.39 จุดนะครับปิดที่ 997.66 จุด Standard & Poor's เพิ่มขึ้น 53.70 นะครับ ปิดที่ 5,240.03 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 166.77 นะครับ ปิดที่ 16,366.85 จุด แต่ราคาทองคำสวนทางนะครับ ลดลงไป 0.50% ปิดที่ 2,432 ดอลลาร์กับ 10 เซนต์ต่อออนซ์ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ 1 ดอลลาร์แลกได้ 35 บาท 51 สตางค์นะครับ ครับ วันพรุ่งนี้นะฮะตามเวลาที่ประเทศไทยหรือว่าวันที่
ครับ
7เนี่ยนะฮะก็จะมีการตัดสินคดีของพรรคก้าวไกลนะฮะโดยศาลรัฐธรรมนูญนั่นเอง ซึ่งแน่นอนก็อาจจะมีผลต่อผู้บริได้เห็นกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีบางส่วนบางตอนของบทสัมภาษณ์ที่ว่านี้ไปฟังกันก่อนนะครับ
บัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมรับฟังการอ่านคำวินิจฉัย
การอ่านคำวินิจฉัย นัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้
ประกอบมาตรา 93
It's true that it's a very much a roller coaster political ride.
ณวันที่ผู้ถูกร้องสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
It's not just about my personal political future, nor is, the future of my party, but it's really all about democracy as a whole in this country.
วินิจฉัยในวันนี้
That I'm not giving up or I'm not losing hope. I still remain optimistic. Keep moving forward, and then one day, the hopes and dreams of the one we have together will come true.
ครับไปรับฟังกันได้ที่ไหนคุณรัฐพล
YouTube ของเรานะครับ voathai.com แล้วก็จะลงสัมภาษณ์เต็มที่เว็บไซต์ voathai.com ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามครับ
ครับ เข้าสู่ช่วงท้ายรายการคราวนี้ก็ไปติดตามกีฬาโอลิมปิกกันต่อนะครับเราก็มารายงานกันทุกวันล่าสุดนะฮะจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักมวยหญิงทีมชาติไทยตกรอบรองชนะเลิศการแข่งขันชกมวยหญิงรุ่น
ครับ
66 กิโลกรัมนะครับที่โอลิมปิกกรุงปารีสหลังจากพ่ายแพ้ให้กับอิมานเคลิฟนักมวยหญิงทีมชาติแอลจีเรียผู้ถูกตั้งคำถามเรื่องเพศสภาพนะครับก่อนแข่งนั้นเคลิฟเป็นต่อพอสมควรเนื่องจากเคยชนะจันแจ่มมาแล้วในการเจอกันครั้งก่อนในรอบรองชนะเลิศรายการชิงแชมป์โลกที่อินเดียปีที่แล้วนี่เองนะครับโดยเคลิฟอาศัยช่วงลำตัวและแขนที่ยาวกว่าในการต่อยทำแต้มเข้าเป้าหลายครั้งในยกที่1และ2ขณะที่จันแจ่มก็พยายามเดินหน้าเข้าหานะครับจบ3ยกเคลิฟชนะจันแจ่มไปด้วยคะแนน 5-0 เข้ารอบชิงเหรียญทองในรุ่นนี้ต่อไป ส่วนจันแจ่มนั้นก็ต้องบอกว่าสามารถคว้าเหรียญทองแดงได้นะครับถือเป็นเหรียญโอลิมปิกเหรียญแรกของมวยหญิงทีมชาติไทยแล้วก็เป็นเหรียญเดียวของทัพนักมวยไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับสรุปเหรียญนิดนึงนะครับคุณรัฐพลขณะนี้เนี่ยไทยได้มาแล้ว1เหรียญเงินจากแบดมินตันนะครับวิวกุลวุฒิวิทิตสารเมื่อวานนี้นี่เองแล้วก็1เหรียญทองแดงจากจันแจ่มสุวรรณเพ็งครับ
ครับ ครับไปต่อที่เรื่องของว่ายน้ำนะครับ
ครับ
ชาวปารีสนั้นจะสามารถแหวกว่ายในแม่น้ำแซนไม่ไกลจากหอไอเฟลได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับอย่างน้อยก็อาจจะเป็นคำประกาศของสภาเทศบาลปารีสนะครับแม้ว่าจะยังคงมีความกังวลเรื่องระดับแบคทีเรียที่ทำให้การแข่งขันบางรายการในโอลิมปิกนั้นต้องล่าช้าออกไปนะครับ ทางการฝรั่งเศสนั้นลงทุนไปถึง 1,400 ล้านยูโรนะครับในความพยายามที่จะเนรมิตแม่น้ำสายหลักแห่งนี้ที่มักเต็มไปด้วยขยะและน้ำเสียให้กลายมาเป็นแม่น้ำที่สะอาดพอที่จะลงไปว่ายได้รวมทั้งจัดการแข่งขันไตรกีฬาและว่ายน้ำมาราธอนในแม่น้ำแห่งนี้เพื่อเป็นการประกาศให้ทั่วโลกประจักษ์ว่าแม่น้ำแห่งนี้นั้นสะอาดนะครับการแข่งขันไตรกีฬาเดินหน้าไปได้ตามแผนแต่ว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็ทำให้ปริมาณแบคทีเรียในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้นในช่วงก่อนหน้านั้นจนเกินความปลอดภัยแล้วก็ต้องยกเลิกการซ้อมพร้อมกับเลื่อนวันแข่งขันออกไปนะครับแล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเบลเยียมที่ตัดสินใจถอนนักกีฬาจากการแข่งขันไตรกีฬาแบบผสมออกไปด้วยเพราะว่ามีบางคนนั้นป่วยหลังจากลงไปว่ายน้ำนะครับด้านนักท่องเที่ยวของอังกฤษนะครับแจ็ควอลเปอร์บอกกับรอยเตอร์สว่าเขานั้นไม่คิดที่จะกระโดดลงไปในแม่น้ำแซนในตอนนี้หลังจากมีรายงานข่าวนักกีฬาล้มป่วยขณะที่ชาวกรุงปารีสเปโดรคูรีนั้นบอกว่าตนจะรอจนกว่าประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองจะลงไปว่ายในแม่น้ำนี้เองครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาตั้งแต่ก่อนแข่งจนถึงตอนที่แข่งจะเสร็จแล้วนะฮะก็ยังเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
อีกเรื่องนึงนะฮะจากในแม่น้ำเราขึ้นฝั่งไปนะฮะที่มีส่วนเป็นสถานที่หนึ่งที่เขาเรียกกันว่า
ครับ อืม
สวนแชมเปี้ยนหรือว่าแชมเปี้ยนพาร์คนะครับหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวที่ไปชมการแข่งขันกีฬาก็จะต้องไปเยือนเพราะว่าเป็นที่ที่เหล่านักกีฬาที่คว้าเหรียญรางวัลได้เนี่ยจะออกมาแสดงตัวพบกับผู้ชมจะเดินออกมาบนเวทีขนาดใหญ่เลยนะครับคุณรัฐพลคล้ายๆกับเวทีคอนเสิร์ตเขาจัดไว้มีอัฒจันทร์ด้านข้างมีทางเดินยาวคล้ายๆกับรันเวย์แฟชั่นเนี่ยเพื่อให้นักกีฬาเดินออกมาแล้วก็
ครับ
อาจจะเดินออกมาเฉยๆบางคนก็เดินออกมาแล้วก็เต้นไปตามเพลงด้วยนะฮะก็สร้างความรู้สึกสนุกสนานแตกต่างจากการชมกีฬาซึ่งต้องบอกว่าบางทีก็มีความกดดันนะฮะเพราะว่าต้อง การแข่งขันต้องเอาชนะแต่อันนี้เนี่ยเป็น เต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะเขาว่าอย่างนั้น เป็นแนวคิดของผู้จัดการแข่งขันปารีสเกม 2024 นะครับ สร้างขึ้นตรงบริเวณหอไอเฟล แล้วก็คิดว่าอาจจะจัดที่อื่นได้ยากเนื่องจากเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยรวมทั้ง 4 ปีข้างหน้าที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยนะฮะเขาก็คาดว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรลักษณะนี้ขึ้นมา เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ตอนนี้จนถึงตอนนี้นะฮะแข่งไปจนจะจบแล้วนะฮะมีนักกีฬาโอลิมปิกมากกว่า 100 คนแล้วนะฮะที่ได้ขึ้นไปเดินบนเวทีแชมเปี้ยนนี้นะครับโชว์ตัวคนละประมาณ 5 นาที หลายคนบอกว่าแค่ 5 นาทีแต่ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของชีวิตของพวกเขาแล้วนะครับแต่นั่นก็คือ
ครับ
รายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ ผมทรงพจน์และคุณรัตพลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รอสัญญาณจากกรุงเทพอยู่นะครับตอนนี้
ครับ เมื่อสักครู่เราก็ เอาใจช่วยดูโอลิมปิกเชียร์นักมวยหญิงของไทยกันนะครับ จันแจ่มสุวรรณเพ็ง
ครับจากห้องทำงานของเราเองนะ
ห้องทำงานของเราเองแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าทำได้ที่ดีที่สุดแล้วนะคุณรัตพลเพราะว่าเขาก็พยายามเต็มที่ต้องบอกว่าคู่แข่งเนี่ย
ครับ
เก่งจริงๆนะฮะแล้วก็ มีสรีระร่างกายที่สูงกว่านะฮะแขนยาวกว่าดังนั้นเนี่ย การต่อยการอะไรเนี่ยกว่าจะเข้าถึงตัวเนี่ยโดนไปแล้วหลายหมัดนะฮะก็ พ่ายแพ้ไปแต่ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจแล้วเป็น เหรียญโอลิมปิกเหรียญแรกของนักมวยหญิงด้วยอันนี้ก็ถือเป็นความภูมิใจ
ครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายของเรานะภาพที่เป็นภาพถ่ายรูป
อืม
มันติดตาตรึงใจจริงๆนะคุณทรงพจน์
อืม ครับ
เหมือนคือจัดไว้ให้สำหรับคนเอาเป็นเกียรติประวัตินะเดี๋ยวนี้คือภาพถ่ายเนี่ยเหมือนกับเป็นเครื่องยืนยันอะไรบางอย่างนะบนโลกโซเชียลแล้วก็เป็นการจัดฉากที่สวยมากนะครับมีข้างหลังเป็นหอไอเฟลแล้วก็ที่เขายกสูงขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะเจาะกับระดับการถ่ายรูปพอดีเลยนะฮะ
อืม ใช่ ใช่นักกีฬาหลายคนเขาก็รู้มุมนะเขาเดินไปเนี่ยแล้วเขาก็เอา
อ่า
กล้องโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเซลฟี่
อืม ครับ
ก็สวยงามคนที่อยู่ก็ส่งเสียงเชียร์กันไป นะฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อย่างคุณที่คุณรัฐพลรายงานไปเรื่องของแม่น้ำแซนนี่ก็ยังต้องดูกันต่อไปว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากนี้เนี่ย
อ่า ครับ
เขาจะเปิดให้ลงไปว่ายแต่จะมีคนกล้าลงไปว่ายหรือเปล่านะฮะ ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองบอกใช่ไหมบอกว่าจะกระโดด
เขาสัญญาไว้ใช่แต่ว่าคนฝรั่งเศสที่รอยเตอร์ไปสัมภาษณ์เนี่ยบอกว่า
เออ
ถ้ายังไม่ทำเขาก็ยังไม่กล้า <laughs> ถ้าผู้นำยังไม่ลงเขาก็ไม่ลงนะ
คือผู้นำเนี่ยต้องพิสูจน์ก่อนนะ
ต้องนำใช่ต้องโดดนำไปก่อนนะ
โอเค น่าสนใจมากเดี๋ยวดูกันต่อไปว่ามาครองจะลงไปแหวกว่ายในแม่น้ำแซนให้เราได้เห็นกันหรือเปล่า